พอมา
ท่อดันท่อดัน
พอมีตัวหนึ่ง
เกิดมาสามเกิดมาสามเกิดมาสี่เกิดมาสี่ อีกตัวนี้ตัวนี้ ที่นี่ก็เกิดนะที่นี่ก็เกิดตอนแรกอ่ะ
ฟรีเปล่า
ไม่ฟรีไม่ฟรีซากมากซากมากซากมากทาง L ทาง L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  เจอเจอ สวย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ทนายเดียวอยากเล่นทนายวะ ไม่มีคนเล่นกลางเลย หน้าคอมหน้าคอมใกล้หน้าคอมใกล้หน้าคอมใกล้
ใกล้ไหนวะ
มันไอ้กี้มันวิ่งมาปาเนียนขวาเนี่ย หน้าคอมเลย
ระเบิด
แฟดแฟด
แฟด
ย้อนถอยมา
ซากสองตัวพี่
เออกูยิงไม่โดนสักตัวเลย
ไอ้08กับจอซี่
โต๊ะกลางพี่
อยู่มีสองตัว
หน้าคอมสอง โต๊ะกลางอ่ะที่วางโต๊ะกลางอ่ะที่วางคอมอ่ะ ไอ้เดี๋ยววาสนายิงกลางให้ โอ้ยควันว่ะ ไอ้เข้าคอมได้เนี่ยกูว่า
เข้าหน้าเข้าหน้า
เออเดี๋ยวแฟดให้แฟดที่วางให้สองลูกแฟดหนึ่งแฟดสอง เข้าได้ป่ะหน้าคอมอ่ะ วิ่งท่อแล้ววิ่งท่อมาแล้ววิ่งท่อมาแล้ว
หลังตูนี่
ตายแล้วตายแล้ว
ซากพี่เกิดมาแล้ว
ตายแล้ว
ไม่ซาก
เกิดเราว่ะไอ้เหี้ยน่าจะหลังนะตัวเนี้ย อ้าว L เหรอ
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เดี๋ยวกูวิ่งท่อไปเดี๋ยวเหี้ย
พี่ไม่ต้องทำอะไรแล้วมั้ง
ทำหน่อยพี่หน้าคอมหน้าคอมหน้าคอม ปาเบิด
เอ๊ะอีก
ฮะ
เอาไปแล้ว
แฟด
ระวัง หน้าประตู
เพื่อนจะขวัญทำเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์
เปิดแต่งแต่ง
ไอ้กลับมาทำบนได้ไหม กลับมาบนเดียว
ตายหมดแล้วพี่
อ้าว เกิดเรามาไม่เกิด
เกม
จุดแม่งซ่าจุดแม่งซ่าจุดแม่งซ่า
อยู่
08
กลางลงกลางลงกลางลง
ยก
ท่อวะ แล้วมึงอะพี่จุ๊บแม่งซากพี่ในคอมอะ
ตัวกลางพี่
โอ้ยหายเลยวะ คุยเอ้ยมึงรออะไรเนี่ยไอ้โยก
ปะวะ
มีอยู่แล้วพี่ยูอ่ะ เสียงยูโดดอยู่นะพี่
ยูลงยูลงพี่ มีภาพอยู่ ไม่ใช่ไม่กล่องนะพี่ยูตัวหนึ่งบันไดกลางตัวหนึ่งมากล่องกลางแล้วพี่
จุ๊บแม่งซากเลย
ขึ้นยูไป ยูไปบนสองตัว เฮ้ยกลางกลางใครอะกลางอะกลางเดินไป
มัน สองตัวเลยพี่เกมยูอ่ะ ออกขาเพื่อนเลย
ไอ้เหี้ยเป้าไปไหนวะ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ไอ้ใครวิ่งยูไวมึงปาดหน้าคอมนี้มันวิ่งมาปาเบิดใกล้ๆอ่ะ มึงอ่ะไอ้แบงค์วิ่งไปปาดเลย เดี๋ยวกูปาเบิดท่อให้ อย่ามีหน้ามึงเลย
กลับแล้วไม่ทัน
ท่อว่าวะน่ะ เบิดมันใกล้จังวะท่อเพื่อน ท่อวิ่งกลับมาแล้ว ซากคอมซากสองเข้าได้ปะ โตกลางโตกลางโตกลาง
ล็อกเขาด้วย
ซากเอ็มซาก
หมดเข้าได้
กลางหนึ่งกลางกลางกลางตัวหนึ่งกลางตัวหนึ่ง ไอ้จอร์ดอะ สองตัวเลยปะ
ขึ้นไปอยู่ตัวเดียว
ตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
ขึ้นอยู่ไป
ผมช่วยพี่จอน
โอ้แม่งหวานป่ะ
ที่นี่หาย
บน
แอดทีเดียว
อยู่ทางบนนะพี่ ยูอะหน้ายูอะพี่ ขึ้นไปบนแล้ว
วางบนผม
ภารกิจลุล่วง
อะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
สั่งเลย
เอาอะไรอะ
หมูอ่ะ
สเต็กหมู
อืม
ไม่เอา pork chop
อืม
สเต็กหมู
หน้าคอมไม่เห็นวะ ระเบิดแบงค์ระเบิด ซากซากซากไอ้สองตัวสองตัวสองตัวซากตัวหนึ่งไอ้ยังอยู่อยู่อยู่ซาก
ตาย
มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งซากแล้ว ไอ้จองไอ้จองมองอ่ะ มีอีกตัวมีอีกตัวไม่ใช่เฮียนี่
ลูกอ่ะ
หน้าท่อตัวหนึ่งหน้าท่อ
เอ้าเหี้ยนะที่วางซากแล้ว
วิ่งติดนี่
เดี๋ยวจะเล็งให้หน่อยที่วางซากที่วางในคอม
โอ้ยแปด
ไอ้แบงค์ที่วางขวา ซากตาย
แม่คอม
ไอ้คอก
ดูแม่งซาก
ยังไม่ตายตายละ
ซากตาย
วางได้วางได้วางได้
กลาง
บนตัวหนึ่งไปยู
กลางตัวหนึ่ง
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
บนตัวหนึ่งไปยู
ไอ้เกิดมันทางขวาเนี่ยตัวหนึ่งจะลงแล้วแฟดลงมาลูกหนึ่ง ควันว่ะ แฟด
โอ้โดนแฟด
ลงแล้วพี่เกมลงแล้วสองตัวสองตัวสองตัว
โดนแสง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 
ซ้ายขวาเลยที่วางที่วาง
ซากตาย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
<coughs> มันปิงไงหาจอร์ดอะ
หน้าคอมมีสองตัว
ที่มันปาดักว่ะ
ระเบิดระเบิดแบงค์สองตัว
ระเบิดระเบิดแล้ว
กูเล็งอยู่ เผื่อมันโดด
หน้าท่อมีหน้าท่อมี
ที่ระเบิดอีก
มันแฟดมาแล้วระเบิดว่ะ คอมน่าจะเยอะว่ะ อยู่ไหนพี่เกม
หน้าท่อสองตัวสามตัวเลยเนี่ย
เพื่อนขึ้นบน
ที่วางที่วาง
ลงมาแล้ว
หน้าท่อตายหน้าท่อตาย
มีอีกที่วางอีก
โอ้โหมันไม่ตายว่ะพี่ซากซากมากอ่ะ
คอมสามคอมสาม
กลางจะลง
ไออุ้ยโดมอ่ะซากมากพี่
ไม่เห็นว่ะเอ็ม ยังอยู่ทางขวา
นี่พี่ หลังตุ๋ยไปเนี่ย
เฮ้ยท่อใครวะ ไอยพี่เกมผมตามไปแล้วพี่เกม
หน้าคอมหน้าคอมหน้าคอม
กลางไป ปัง
ซากซากซากสองซากสองซากสองเดี๋ยวดูกลางให้ดูท่อให้ดูท่อให้
ขึ้นท่อมา
มันแฟด
ไปยุแล้วไปยุแล้วท่อไปยุแล้ว
ขึ้นท่อมา
ติดตั้งระเบิด
กลับไป
คอมจะ
เวลา
ยุยุยุ
ลงพี่
เรียบร้อยแล้ว
ลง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 
เอาดิ
ยูมายูมา
ยูพี่ยู
โอ้ยเฮียไม่ทันว่ะ เฮียแม่งวิ่งโคตรไวอ่ะไอสัตว์ฟอร์มโปรอ่ะ
เอ๊ะป้ายมังกร
เมื่อกี้เต็มยศอะพี่
ระเบิดถูกกู้เรียบร้อยแล้ว
ไอสัตว์แม่งวิ่งปาดท่อปาดยูไอเฮียยิงไม่ทันอ่ะ
ภารกิจล้มเหลว
หวยถ้ากูหลบขึ้นมาได้นะสัตว์ นะคอมสามตัวปาเบิดมาสามลูกอะ กลางกลางดันกลางดันกลางดัน
ไอ้กลางดันกลางดัน
ช่วยหน่อย
ไม่มีคนตัดไปเลยกลางดันไปตัวนึงแล้ว
กลางตาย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 
ตัดไปตัวนึงแล้วตัดไปตัวนึงแล้ว
เหี้ยนาท่อซ่า
ตายแล้วตายแล้วต้องตัดอ่ะ
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
มีอีกตัวพี่เกม
เอาคอม
ไอ้ตัดท่อให้เฮ้ยไอ้เหี้ยคอกตัดไม่ได้ตัดไม่ได้
วางตัวหนึ่ง
ข้อขวาซากซากซากจุ๊บ
ตายตายตายคอมตาย
คอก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 
แม่งซาก
เออ
อยู่ป่ะวะ
ไม่ชอบเล่นบน
เสียงเหมือนอยู่เลยนั่นไง
ไปแอล
L
L เอาชัวร์ได้ไหม
ติดตั้งระเบิดเวลา
ออกบน
อยู่
เรียบร้อยแล้ว ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ไม่มี drop อะไอ้เหี้ยเล่นกี่เกมกูว่าไม่ drop อะ มาแล้วตัวร้องไอ้สัตว์ไอ้หน้าคอม ระเบิด ระเบิดระเบิด
เอาระเบิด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 
ระเบิดหน้าคอม เดี๋ยวกูเล้าแม่งดีกว่า
อีก
เอ้ย โอ้ยเหี้ยกลางไอ้สัตว์เอ้ย
พี่จะตายฟรีจะได้หาตัดท่อมา
นั่นคือนี้แท็บมาเลย
โอ้โหแม่งโดนแอบ บนสอง
ตายอ่ะ
เหี้ยไม่รู้ว่ากลางมาเลยสัตว์วิ่งไปหล่น โอ้โหเหี้ยถึกสัตว์อะ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ไอไก่มอร์แกนมาแล้ว
มันเอามัน
เอาอยู่แล้วเหี้ยร้องอีกดีสัตว์ลงให้มึงอีกคลิป แม่คลิปเก่ายังไม่มาเลย
ระเบิด
ดูแม่งซาก
โอ้ยยิงไม่ทันยิงไม่ทันสองตัวนะคอม
สองหีซาก
มันอยู่กลางอะพี่
ไอ้ท่อจะดันท่อจะดันท่อจะดันไอ้ซองเฮีย
พี่แสง
มีป่ะพี่
เอ้ยเบิดท่อ เอ้ยมันลงมันลง
อีตา
ท่ออยู่หน้ากลาง
ตายตายตัวนึงที่วางตาย
หน้าคอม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 ช่วยกูหน่อย
โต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 ที่วางตัวนึง
เดี๋ยวแป๊บนึงกูลือหน้าคอมไหม
ที่วางที่วาง
ไอ้จอนขึ้นแล้วเว้ย กลางซ้ายหนึ่งกลางซ้ายหนึ่ง
ในคอมสองในคอมสอง
ตรงกลาง
ขึ้นดิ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 
กลางซากตรงกลางซาก
ขึ้นดิจอน
อยู่ขึ้นได้แล้ว
ซากซาก
ตัวคอมสองคอมสอง
ซากซ้าย
ไอ้
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
รู้จะทางไหนได้ฮะ
<laughs> แม่งโดนแสงที่ถอยเลยเมื่อกี้ไม่ทันเลย
ทีมเราไม่มีชุดกันสักคนเลยนี่หว่า มีเอ็มคนเดียวนี่หว่า
มีเหมือนไม่มีอ่ะตัวฟรีพี่
ทำไม
เอ็ม ไปไม่ได้
กลางสอง เฮ้ยยูสองพูดผิด
ไอ้หน้าคอมมาหน้าคอมมาซากโดนสไนไปนัดหนึ่งแล้ว08มั้ง
กลางสามไอ้เหี้ย
เข้าแล้ว
เอาหน้าคอมมาเอ้าไอ้เหี้ย
ตาย
ปล่อยจอนปล่อยตาย ดูตัวหนึ่งพี่เล่นท่อให้พี่เล่นท่อให้
ดูจะขึ้น
ตายแล้วบนตายแล้ว กลางนั่นแหละกูว่า
ยูเนี่ยตัวหนึ่ง
กลางขึ้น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 สองตัวยู
อยู่ขึ้น ขึ้นบน
เฮ้ยยูตัดกลางไปพี่ตัดกลางไปแล้ว
สามยูสามเลยยูสามยูสาม ดักกลางอยู่ตัวนึงดักกลางขวามือจอนขวามือเจอยิงดิขวาใกล้อ่ะ แล้วก็บนสองตัว
วางตัว L ตัว
โดนแฟดแล้วมันโดนแฟดแล้ว
เจ็บเจ็บพี่จุ๊บเม่ง
ยูพี่ จุ๊บเม่งอยู่ยู
อยู่
เจอ
ลองไปเดส
ตัวนี้หายไอ้ตัวนี้ซ่ามั้งพี่
เฮ้ยเจอ
สวย
สวยพี่
ครับ
กูจะบ้า เยี่ยมก็บ้าดิ
เอฟ ไม่ต้องลงไปปาดอ่ะ แม่งเยอะว่ะ
ระเบิดถูกกู้เรียบร้อยแล้ว
รอดิรอดิรอดิเยี่ยเล่นทีมกันเลย
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ไม่รู้พี่มีชุดอะมันซิ่งหรือไปไหน
ไอ้ควายเขามีชุดมา4ตัวให้กูทำไงอ่ะ
ตัดเดี๋ยวกูตัดหน้าคอมให้ตัวนึงซากแน่นอนตัวนึง
เอ็มนะกลัว
ไปยูตัดกลางยูตัดกลางยูตัดกลาง
อ๋อหน้าคอมมาพี่เกม เดี๋ยวผมเล่นท่อให้พี่ผมเล่นท่อให้
เฮ้ยจะขึ้นจะขึ้น ไม่มาละ
นะท่อตัวนึงท่อซ้ายตัวนึง
ตายตายตาย
ท่อตัวจอ7 วิอยู่ท่อซ้าย
ไอยูมีนะยูมีนะยูมีนะ
กลาง
ตัดยูไปหนึ่งตัดยูไปหนึ่ง ยูสองตัวยูสองตัว ไอ้มันควันท่อนะ
เฮ้ยโดนแฟดว่ะ
ดูให้อยู่เว้ยดูท่ออยู่ ท่อไม่เห็นนะ
เออดูไปเลย
เหี้ยโดนแฟด
ยูยังอยู่นะ
อยู่
ไอ้ตัดยูไปตัวนึงยูสามว่ะ
เอ็มรอพี่วิวให้ได้
พี่แฟดเบรกลูก
ไอ้ตัดกลางไปลูกนึงตัดกลางไปตัวนึงไอ้จอร์จตัดกลางไป
อายุควันมาแล้ว แฟดเบรกลูกนึง
ไอ้ท่อตัวหนึ่งแล้วก็หน้าคอมกับท่อหน้าคอมอายุหน้าคอมอายุ ตัวนี้อยู่ยุ
โดนแสงแน่เลย
ตาย
มันยืนเอาหน้าจุ่มกำแพงอยู่เมื่อกี้พี่
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
มันโดนแสงไง
โอ้ยเฮียจะไปตัดกลางไม่ทันว่ะเกิดไกลว่ะ
ตามมาแล้ว
อยู่ตัวหนึ่งอยู่ตัวหนึ่งใกล้ๆพี่เกมใกล้ๆใกล้ๆซาก
ตายตาย
ผมเล็งให้พี่ชิดซ้ายได้นะ
เอ้ยตัดไปยูสองตัวพี่
เฮ้ย มา
เล็งให้อยู่ ซากพี่
กลางตัดยูสองตัว
ตายไอ้ซากสไนสองนั้นไม่ตายเฮียแล้ววะ ใกล้ๆใกล้ๆพี่สองตัว
แฟดนะ
โอ้ยเหี้ยอยู่ข้างบนไอ้จอซ่าไอ้จอซ่า <coughs> อยู่ยุอ่ะ
กลางลึกมี
โอ้
เอ้ยแฟดมา
อยู่มาสองตัวซากสองเลย
User joined your channel.
ฟอร์มโปรซากแล้วก็ไอจอซากอะ
มันแฟดมา
ถอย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 รอยิงบนรอยิงบน
อยู่สองอยู่สอง
แม็กยิงหลังเขาเป็นแม็กเลยเมื่อกี้กลางอ่ะ
พี่จูจูดิ
ซากสองตัวซากสอง
ว่าไม่มีใครเห็นแล้วนะ
มี
ไอ้กลางหนึ่งกลางหนึ่ง
เปิด
หน้าคอมมาตายซากตายซากตายมีภาพหน้าคอม เสียงท่อใครวะ
มัน
มีภาพใกล้ๆนะเว้ยจอนไม่ได้มีภาพแบบเห็นมันมาไวนะ
กลาง
อยู่อีก
จอร์จลบ10แต่จอบลบ10
ไอ้หน้าคอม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 ออกซิเจนหน้าคอม
เออ
ป่าไอ้สองตัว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 เลย
ลาก
ซ้ายซ้ายชิดซ้ายจอนหลังประตูชิดซ้ายเนี่ยฟันมันดิ ไอ้เหี้ยรู้ดีเกินจอนนี่
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
วิ่งมายิงเลย
มันมีชุดมันไม่ยิงเลยเฮีย
อายุสี่ยูสี่ยูสี่พี่ยูสี่ตัว
โอเคโอเค
เฮ้ยมันแสงท่อพี่
เล่นท่อให้เล่นท่อให้ ไอ้จุ๊บแม่งอยู่ท่อซ้าย ท่อขวาตัวนึง
เฮ้ยมันแสงว่ะพี่
เฮ้ยโดนแฟดว่ะ
ดูให้อยู่ดูอยู่หน้าคอมหน้าคอมจอตัวนึงจะเข้าแล้ว
ช่วยดูอยู่
ไอ้08อะอยู่หน้าคอม ท่อขวาตัวนึงตัดกลางไปหนึ่งตัดกลางไปหนึ่ง ไอ้หน้าคอมสองหน้าคอมสองจะเข้า
อ๋อจะขึ้นกลาง
อยู่ฝั่งซ้ายพี่เกมซ้ายอย่างเดียว
โอ้ยเฮียเฮ้ยยิงไม่โดนยัง
ขึ้นแล้วอ่ะ
อยู่
โอ้แม่ง3ตัว
ของซาก
แตกมากตาย
อีกเรื่อง
อยู่ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ขึ้นแล้ว
เกิดเราตัวอยู่สอง
คือละ จอนหลังมาจอน จอนหลังมาจอน
ไม่เกิดเราตัว
อยู่ขึ้นบน
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
ฝั่ง ขวาพี่ ซ้าย
ไม้กับหลังตึก
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ไม่ตายหน้าคอมเมื่อกี้เสียดายชิบหายเลย
ไอ้เหี้ยตัวเปล่าๆยังต้องยิงสองนัดเลยสัส ไม่เห็นว่ะพี่แต่มีนะแต่ผมไม่เห็นผมวิ่งไปช้า
ไอ้ขึ้น
ไอ้หน้าคอมา ซากซากพี่ซากซาก
โอ้โห
ดูคอม
กลับไปแล้วกลับไปแล้ว มันวิ่งตามหลังอีกมาหาเอ้ย
เรียกเกือบตายเบิด
คนมาวะ ตาย
ขึ้นมาอีกตัวแล้ว
บนอีก
บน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 
ขึ้นหมดแล้วเหรอ
ตัวหนึ่ง
กลางจะขึ้นกลางจะขึ้น
หลังตึกไอ้เหี้ย
บนบนหลุดแล้ว
ไป L ไป L หน้า L
หลังตึกอีกตัวหนึ่ง
ไปกลางหนึ่งกลางหนึ่ง กลางขึ้นกลางขึ้นกลางขึ้น โอ้ยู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 
เอาให้เว้ย
อยู่
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ยูไม่เห็นพี่มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งโดนสไนไปนัดหนึ่ง หมายหนึ่งว่ะเพื่อนบอกไอ้นะคอม ซากตายซากตาย
ยูหลายตัวเลยว่ะ
เดี๋ยวเล็งให้พี่
ตัดไปยุตัวหนึ่งพี่
ใกล้ๆซากพี่
มีแฟดป่ะมีแฟดป่ะแฟดหน่อย
มีเราแบบซากตายซากตายแฟดเป็นลูกนะพี่
ท่
ท่อ
อซาก
ไม้ตัว
ซากตาย
ไม้
ได้ยินเสียงไม้เพื่อนบอกเมื่อกี้
แต่แล้วไม่รู้
ยิงหัวมันให้เพื่อน อุ้ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อุ้ย
ทีนี้หาเนี้ยเหรอ
ไปดีกว่าโหรอยเฮียโดดยิงเลยแก โอ้เด้งพอดี